จะบอกให้นะครับ ถ้าเราไปดูออกนะครับ ว่าเจ้าเล่นงานโกงนะครับ ที่ผมบอกที่กล่าวมานี้ก็คือว่าไม่ว่าจะเป็นฝาน้ำยารังสีนะครับ ฝาสีสี่เอี่ยวครับ จาน63หลอดน้ำยารังสี หลอดจิ้งหรีด ไม่ว่าจะเป็นหลอดตัวเล็ก หรือว่า หลอดคู่ครับ หลอดตัวใหญ่หรือหลอดเดียว หลอดน้ำยารังสีครับ หรือว่าเป็นลูกสะกิดครับ ตัวนี้ครับ กล่องตัวนี้สามารถจับได้ ทั้งน้ำยารังสี ทั้งน้ำยารังสี ฝาสีจานสี และก็ งานสะกิดนะครับที่ยากๆครับ ถ้าเราดูรู้นะครับ ว่าเจ้ามือเล่นงานโกงครับ ไม่ว่ามันจะโฉบผ่านฝาหรือไม่โฉบผ่านฝานะครับ ถ้าคุณมองออกครับ ก็พี่กำธรบอกได้เลยกล่องเดียวคุ้มครับ กล่องเดียวคุ้มครับ ถ้าอะไรเราไม่ชัวร์เราไม่ขายนะครับ เพราะว่าเราขายชื่อเสียงของเราครับ วันนี้บอกได้ตรงๆเลยนะครับ กล่องเดียวคุ้มนะครับ ถ้าคุณจะไปจับ น้ำยารังสีนะครับเปิดเครื่องมานะครับเปิดเครื่องมาครับ เลื่อนมาที่หมวดตัว2เลยครับเนี่ยคือเลื่อนมาที่หมวด2เนี่ยครับ ตัวนี้ ถ้าน้ำยารังสีมันเอา หลอดจิ้งหรีดโฉบหรือว่าเป็นฝาน้ำยารังสีแบบไม่ต้องโฉบ อยู่นิ่งๆถ้าเครื่องสั่นนะครับ เราก็ดูนะครับว่าลูกที่มันป้ายน้ำยารังสีเป็นลูก6หรือลูก5ครับ ถ้าเครื่องสั่นมาครับ เราก็สังเกตมันก่อนครับว่ามันไฮโลมันออกอะไรสมมุติมันออก6 4เอี่ยว แสดงว่ามันต้องป้ายน้ำยารังสีที่หน้าลูกเต๋าหน้า6แน่นอนครับ เราก็ดูเราก็เฉยๆไว้ครับ เดี๋ยวเครื่องสั่นมา เราก็คอยดูอีกทีครับ จับได้ทั้งน้ำยารังสี ฝาสี จานสี จานสีก็คือจานสี63ครับ ฝาสีก็ฝาสี4เอี่ยวครับ เราต้องดูครับ เราต้องช่างสังเกตครับหนึ่งมันอาจจะมีหน้าม้าครับ ต้องบอกก่อนเลยครับ เราขายความจริงครับ สิ่งไหนที่ไม่ชัวร์เราไม่ขายนะครับ บอกไว้ก่อนนะครับ อันนี้คือของชัวร์แน่นอน 1,000,000% รับประกันโดยคนมีหนวดครับเจ้าเดียวในประเทศไทยครับ ไม่เคยแพ้หน้าครับ บอกได้เลย สนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ อะไรที่เราไม่ชัวร์เราไม่ขายนะครับ เพราะพี่กำธรขายชื่อเสียงของเราครับ ผมก็ขอขอบคุณนะครับ ทุกรายได้นะครับ เราก็นำรายได้ของเรานะครับ ไปดูแลทั้งหมาจรครับทั้งหมาจรแล้วก็ไอ้นี่ครับ ส่วนหนึ่งของรายได้ที่ได้จากลูกค้าไปนะครับ ผมก็ไปดูแลทั้งหมาจรก็จะเห็นนะครับที่ผมเอาไปให้ครับ คือถามว่าพี่กำธรมึงจะเอาไปเลี้ยงหมาทำบ้าอะไรวะผมก็จะบอกให้ผมเป็นคนพุทธครับ หนึ่ง การศีลสมาธิทานและปัญญาครับจะเป็นสิ่งที่ดีครับผมบอกได้เลยนะครับ ผมเป็นคนพุทธนะครับ ถามว่าเอาไปให้หมาจรมันก็เป็นบุญกุศลครับผมจะบอกให้ มันอาจจะไม่เห็นผลตอนนี้นะครับ แต่ว่าถ้าเราเสียชีวิตไปทุกคน เกิดมาต้องมีเกิดแก่เจ็บตายทุกคนครับถ้าเราเสียชีวิตไป ผลบุญที่เราได้ทำนะครับ ตรงนี้มันก็อาจจะสะท้อน ไปให้เราไปเจอภพภูมิที่ดีครับ ผมจะบอกให้ครับ เกิดมีชีวิตก็หมั่นทำบุญนะครับ แล้วก็ผมขอเตือนเรื่องโควิด -19 ครับ มันเป็นภัยใกล้ตัวนะครับ หน้ากากธรรมดาไม่สามารถป้องกันได้นะครับ ควรจะสวมหน้ากากอนามัยของวงการการแพทย์ครับ หรือว่าหน้ากาก 3N นะ N95 นะครับ ฝากเตือนนะครับ ดูแลสุขภาพดีๆนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นมาแล้วมันก็ แพทย์หมอลำบากครับ บอกไว้ก่อนเลยครับตรงนี้ นะฮะ แล้วก็ฝากไว้ด้วยครับ งานตัวนี้ครับ แล้วก็มีงานหนึ่งครับ จะเป็นทุ่นรีโมทลอยครับแต่ตัวนี้ก็คือจะต๊อดจานไม่ร้องครับ ฝาไม่ร้องครับ แต่ลูกอะร้องแน่ครับ แต่ว่า ลูกถ้ามันเอา แม่เหล็กขาวดูดมันก็อาจจะติดนะครับต้องดูครับ แล้วแต่สถานการณ์ครับ เอาทุ่นรีโมทลอยเนี่ยสามารถไปฝังได้ตามโต๊ะครับ ต๊อดจานไม่ร้อง ฝาไม่ร้องครับแล้วแต่อยู่ที่คนเล่นของแต่ละบุคคลครับ ผมบอกไว้ตรงนี้นะครับ ผมก็ขอขอบคุณนะครับ แล้วจะปีใหม่นะครับปีนี้ก็อาจจะมีคำสั่งงดเขาดาวปีใหม่นะครับ หรือว่าบางที่อาจจะมีสวดมนต์ข้ามปีก็ไปได้ครับ ก็กรุณา นั่งเว้นระยะนะครับ หลีกเลี่ยงที่ชุมนุมที่คนเยอะๆนะครับ ผมบอกให้ครับ เป็นไปแล้วมันก็ลำบากนะครับ ผมบอกให้เป็นไปแล้วลำบากครับต้องดูนะครับ ที่มหาชัยนี่ก็โอ้โหคนติดเยอะนะครับ เราก็เป็นห่วงนะครับ วันนี้พี่กำธรไปก่อนนะครับ ฝากไว้ด้วยครับงานตัวใหม่ครับ ตัวจับงานโกงครับ ไม่ว่าจะจับน้ำยารังสีหรืองานสกิดนะครับ แล้วก็ขึ้นตัวบนนะครับ จะจับสกิดที่ขึ้นนินจาครับสกิดยากๆครับจะบอกไว้ก่อนนะครับ วันนี้ก็ไปนะครับ ขอกราบสวัสดีครับ ผมไปแล้วครับ ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับ อะไรไม่ชัวร์แล้วไม่ขายนะครับบอกไว้ก่อนนะครับ เพราะเราขายชื่อเสียงของเรานะครับบอกไว้ก่อนนะครับ แล้วมีคนถามพี่กำธรมาตรงนี้นะครับ บอกพี่กำธรไอ้กล่องจับเสียงมันชัวร์ไหมผมบอกตรงนี้เลยกล้าพูดเลยครับ ถ้ากล่องจับเสียงชัวร์นะครับ บ่อนไฮโลไม่กล้าเปิดครับ บอกได้เลย ถ้ากล่องจับเสียงชัวร์บ่อนไฮโลไม่กล้าเปิดพี่กำธรพูดไว้เงี้ยให้ไปคิดเอา แต่อะไรที่ของที่อะไรที่มันไม่ชัวร์ผมไม่ขายนะครับ ผมขายชื่อเสียงของเราครับ วันนี้ผมไปแล้วครับบ๊ายบาย